สวัสดีค่ะครูเจี๊ยบจากชมรมคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเพื่อผู้สูงวัยหรือ โอ พี พี วาย Club นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยครูเจี๊ยบจะมาสอนวิธีการโพสต์ขายสินค้าผ่านทาง Facebook Marketplace นะคะซึ่งใครก็ตามที่เป็นสมาชิกของ Facebook อยู่แล้วนั้นก็สามารถนำสินค้าไปโพสต์ขายได้ใน Facebook Marketplace เลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยครูเจี๊ยบจะขอแนะนำก่อนที่จะไปโพสต์สินค้าบน Facebook Marketplace นั้นเราควรจะเตรียมข้อมูลอย่างแรกเนาะอย่างที่หนึ่งอันนี้ต้องเตรียมไว้เลยก็คือภาพถ่ายนะภาพถ่ายของสินค้า สินค้าแต่ละชิ้นที่เราโพสต์ขายเนี่ย Facebook Marketplace อนุญาตให้โพสต์ได้ครั้งละ สิบ ภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมถ่ายภาพสินค้าของเราไว้ในมุมมองที่หลากหลายนะจากนั้นก็ถ้าใครที่สามารถตกแต่งภาพสินค้าให้ดูโดดเด่นได้ครูเจี๊ยบก็แนะนำว่าควรจะตกแต่งมาให้เรียบร้อย ข้อมูลที่สองที่ควรจะเตรียมมาก็คือเรื่องของชื่อสินค้านะชื่อสินค้านี่ก็สำคัญนะว่าสินค้าชิ้นเนี้ยเราเรียกว่าอะไร ซึ่งควรจะเป็นชื่อสินค้าที่เป็นที่นิยมหรือเป็นที่คุ้นเคยของลูกค้างั้นอันนี้ต้องทำการบ้านมานะเพื่อให้ลูกค้าที่สนใจมองหาสินค้านี้อยู่จะได้ค้นหาสินค้านี้เจอนะอันนี้ก็ต้องทำการบ้านกันสักเล็กน้อย ข้อมูลส่วนที่สามที่จำเป็นนั่นก็คือคำอธิบายของสินค้าที่เราอยากจะโพสต์ขาย ซึ่งสำคัญมาก ถ้าเรายิ่งให้รายละเอียดได้มากเท่าไหร่ก็จะช่วยในการตัดสินใจของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายสำคัญที่สุดนั่นคือราคานะเตรียมเอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลเบื้องต้นนี้ต้องเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะไปโพสต์ขายสินค้าใน Facebook Marketplace งั้นวิธีการโพสต์ขายนั้นทำอย่างไรเราไปดูกันเลยดีกว่า
ก่อนอื่นเราก็มาเปิดแอป Facebook ของเรากันก่อนนะคะก็เปิดเข้าไปที่แอป Facebook จากนั้นในหน้าแอป Facebook นั้นนะคะให้แตะที่ขีดสามขีดบนแถบเครื่องมือเนาะขีดสามขีดบนแถบเครื่องมือ ซึ่งมักจะอยู่ที่มุมล่างด้านขวานะคะก็แตะเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็ให้เลื่อนหน้าจอดูมองหาคำสั่งที่ชื่อว่า Marketplace นะจะเป็นรูปสัญลักษณ์คล้ายๆกับร้านค้าเนาะเมื่อเห็นแล้วก็แตะเข้าไป แต่เข้ามาที่หน้าแรกของ Marketplace เนี่ยก็จะพบกับสินค้านะฮะอันนี้เป็นสินค้ายอดนิยมนะด้านบนจะเป็นสินค้ายอดนิยมนะฮะเลื่อนลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นกลุ่มสินค้าต่างๆนะฮะมีทั้งสวนและกลางแจ้งมีเฟอร์นิเจอร์มีกระเป๋าถือผู้หญิงนะฮะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะดูว่าเขามีโพสต์ขายอะไรกันอยู่บ้างนะก็ให้ลองเปิดเข้าไปชมดูสมมุตินะฮะว่าอยากจะเข้าไปดูกระเป๋าถือผู้หญิงนะฮะจะเห็นว่าด้านล่างของหมวดหมู่เนี่ยเขาจะเขียนว่าดูทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็แตะเข้าไปที่คำว่าดูทั้งหมดนะฮะแล้วก็เปิดดู เลื่อนดูเรื่อยๆจะสังเกตว่าเขาก็จะมีเรื่องของราคามีเรื่องของชื่อ สินค้านะนะจากนั้นเนี่ยก็มีตามมาด้วยจังหวัดว่าเขาขายอยู่กันอยู่ที่จังหวัดไหน สมมติว่าครูเอฟอยากจะดูกระเป๋าสานที่ขายอยู่ที่จังหวัดระยองนะไปนี่ เราก็จะแตะเปิดเข้าไป นะรอแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็จะขึ้นมารายละเอียดต่างๆนะเขาก็บอกว่าโพสต์สินค้าลงลงขายสินค้าเมื่อหกวันที่แล้วอยู่ในระยองนะแล้วก็มี คำอธิบายเล็กน้อยนะว่ากระจูดอันนี้ทำด้วยกระจูดสวยๆเก๋น่ารักใส่ของได้เยอะ นะขายในราคาสองร้อยหกสิบบาทนะดูเสร็จเราก็ปิดกากบาทที่มุมบนด้านซ้ายนะเพื่อกลับไปแล้วก็เลือกดูอันอื่นต่อไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอ่ะมาดูต่อขอดูอีกสักใบหนึ่งนะขอดูอีกสักใบหนึ่ง นะ เอากระเป๋าสานกระจูดอยู่ที่สามพรานนะลองแตะดู ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะ แล้วก็ มีคำอธิบายเล็กน้อยนะเขาบอกว่าสนใจใบไหนถามได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คืออย่างที่ครูจะบอกว่าให้เตรียมรูปภาพมาให้เตรียมชื่อของสินค้ามาพร้อมกับราคาถ้าคำอธิบายมาได้ด้วยจะเยี่ยมมากนะอ่ะคราวนี้เราเมื่อดูเสร็จแล้วเราก็ปิดกากบาทมุมบนด้านซ้ายเพื่อกลับไปยังหน้ารวม ของสินค้าในหมวดนั้นๆจากนั้นเนี่ยเราจะต้องกลับไปที่หน้าแรก ของ Facebook Marketplace เพื่อที่จะโพสต์ขายสินค้าของเรานะฮะโดยการแตะที่สามเหลี่ยมชี้ซ้ายที่อยู่มุมบนด้านซ้ายเพื่อถอยกลับไป คราวนี้มาดูต่อนะมาดูต่อวิธีการโพสต์ทำอย่างไรนะเลื่อนไปด้านบนสุดของหน้าแรกของ Marketplace จากนั้นก็จะไปแตะที่คำสั่งขาย นะฮะ เมื่อแตะที่คำสั่งขายแล้วเนี่ยก็จะมีรายการสินค้าใหม่ นะคะให้เราเลือกว่าเราอยากสร้างรายการสินค้าอะไร ซึ่งก็จะมีสินค้ายานพาหนะบ้านสำหรับขายหรือเช่าแล้วก็งาน ครูเจี๊ยบจะโพสต์เป็นสินค้าเราก็จะมาแตะเลือกที่หมวดสินค้าแบบนี้นะ พอเข้ามาในหน้ารายการใหม่หน้านี้หน้านี้รายการใหม่ คือแต่ละเครื่องแต่ละ Facebook ของแต่ละคนเนี่ยถ้าเวอร์ชันไม่เหมือนกันเนี่ยการเรียงลำดับของข้อมูลพวกนี้มันอาจจะไม่ไม่เหมือนกันนะแต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะมีรายละเอียดประมาณเดียวกันนี้เลยนะก็จะมีให้เพิ่มรูปภาพ มีให้ใส่ชื่อสินค้ามีให้เลือกหมวดหมู่ มีให้กำหนดสภาพของสินค้าว่าเป็นใหม่หรือมือสองนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้ง แล้วก็มีคำอธิบายนะมีเรื่องราคาประมาณนี้เพราะฉะนั้นของครูเจี๊ยบจะเริ่มต้นด้วยการเพิ่มรูปภาพเจี๊ยบก็จะไปแตะที่ตรงที่คำสั่งเพิ่มรูปภาพ จากนั้นก็เลือกภาพ นะคะเลือกภาพที่เราต้องการจะโพสต์ขายเนาะเลือกเสร็จปุ๊บก็แตะคำสั่งเรียบร้อย ภาพเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เขาก็จะบอกว่ารูปภาพสามารถเลือกได้ถึงสิบรูป หนึ่งทับสิบ งั้นครูเจี๊ยบใส่ไปแค่หนึ่งเอา หนึ่งทับสิบ ยังใส่ได้อีกเก้ารูปนะคะงั้นอันเนี้ยอย่างที่บอกในเบื้องต้นว่าถ้าเตรียมภาพสินค้าชนิดนี้เอาไว้ได้สิบรูปเราก็จะ สามารถที่จะโพสต์ภาพสินค้าในมุมมองต่างๆให้ลูกค้าตัดสินใจได้ เมื่อโพสต์รูปภาพเสร็จของครูเจี๊ยบต่อมาก็จะเป็นเรื่องของชื่อ แตะที่คำว่าชื่อแล้วก็ใส่ชื่อสินค้าลงไปนะคะอันนี้คือเป้ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าเป้ผ้าขาวม้านะ หมวดหมู่หมวดหมู่เนี่ยตรงเนี้ยสามารถแตะดูได้ว่าเขามีหมวดหมู่ใดให้เลือกบ้างนะของครูเจี๊ยบก็จะเป็นหมวดหมู่กระเป๋าถือ ส่วนสภาพนะคะแตะที่คำว่าสภาพก็มีให้เลือกใหม่มือสองเหมือนใหม่มือสองสภาพดีมือสองสภาพพอใช้ อันนี้เนี่ยจะเป็นของใหม่เลยมันก็จะแตะที่คำว่าใหม่ ส่วนแบรนด์เนี่ยช่องแบรนด์หรือยี่ห้อเนี่ยเขาบอกไม่บังคับ งั้นถ้าใต้ช่องใดที่เขียนว่าไม่บังคับเราก็เว้นว่างได้ไม่จำเป็นต้องใส่แต่ว่าถ้าใต้ช่อง ข้อข้อมูลใดไม่มีคำว่าไม่บังคับอันนั้นหมายความว่าบังคับเนาะก็จำเป็นต้องใส่คือถ้าเว้นว่างไว้เนี่ยเขาก็จะไม่ให้ผ่านนะคะ จากนั้นตำแหน่งที่ตั้งของคุณเจี๊ยบขายอยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะ เราก็จะเลือกกรุงเทพมหานครแต่ว่าถ้าใครที่เป็นจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นก็สามารถแตะแล้วก็พิมพ์เมืองของตัวเองเนี่ยลงไปในช่องแว่นขยายนะคะแล้วแผนที่เขาก็จะไปอย่างเมืองนั้นจากนั้นเราก็จะแตะที่คำว่าใช้เนาะส่วนคุณเจี๊ยบก็ใช้กรุงเทพมหานครอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง จากนั้นคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าคำอธิบายโดยละเอียดอาจจะช่วยให้คุณเนี่ยขายได้เร็วขึ้น นั้นอันนี้ก็จะบอกว่าเป้ ทำจากผ้า ขาวม้า สินค้าพื้นเมือง ของ จังหวัด บุรีรัมย์ นะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอื่นๆเช่นความกว้างความสูงนะคะแล้วก็วัสดุที่ใช้ทำนะคะแล้วก็ถ้าข้างในเนี่ย มีการบุผ้าเนาะหรือหรือหรือมีช่อง สำหรับใส่ของ หลากหลายช่องอะไรเงี้ยเราก็สามารถเขียนเข้าไปในคำอธิบายได้นะส่วนเรื่องราคาอันนี้คุณเจี๊ยบจะขายที่ราคาหกร้อยบาทนะก็แตะที่ช่องราคาแล้วก็พิมพ์ราคาลงไป ส่วนแท็กสินค้าเขาบอกว่าจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้จำกัดอยู่ที่ยี่สิบ นะอันนี้ก็เว้นไว้ได้ถ้าไม่ไม่ไม่ต้องใส่ก็เว้นไว้ได้ เขาบอกความพร้อมจำหน่ายนะถ้าถ้าเรามีสินค้าพร้อมจำหน่ายเราก็จะบอกว่าลงประกาศเป็นมีสินค้าแต่ถ้าเราบอกมีสินค้าชนิดเดียวเราก็สามารถเลือกได้ที่ตรงนี้เนาะอันนี้ก็ลองเลือกดู จากนั้นเนี่ยเราก็บอกว่านะคะ เขาถามว่าเสนอบริการจัดส่งมีเสนอบริการจัดส่งไหมถ้ามีเราก็แตะ เปิดตรงนี้ไว้แต่ถ้าไม่มีนะไม่มีบริการจัดส่งก็คือเขาจะต้องจ่ายค่าจัดส่งเราก็ต้องระบุไว้ในคำอธิบายสินค้าก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของที่จะโพสต์เมื่อเราพร้อมเราก็กดที่คำสั่งถัดไปซึ่งอยู่มุมบนด้านขวานะเขาบอกลงประกาศต่อสาธารณะจะลงประกาศที่ไหนบ้างที่อื่นก็สามารถลงได้เช่นกลุ่มที่เราไปเป็นสมาชิกอยู่แต่อันนี้กูยังไม่เอาบอกเอาเฉพาะใน Marketplace เท่านั้นเพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยก็จะไม่ไม่ไปแตะต้องเนาะเราก็ไม่ต้องทำฉะนั้นเขาบอกเผยแพร่รายการของคุณในในแค่ที่เดียวนะคือใน Marketplace เท่านั้นนะเราบอกโอเคใช่เราก็กดที่ปุ่มเผยแพร่ จากนั้นเขาก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังเผยแพร่อยู่นะผ้าขาวม้าโดยที่ข้อมูลเนี่ยจะถูกส่งไปให้ Facebook พิจารณาเขาบอกว่ากำลังตรวจพิจารณาอยู่ดังนั้นเราก็จะต้องรอเพื่อเพื่อให้ Facebook เขาอนุมัติการ โพสต์ขายก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของ Facebook ด้วยนะว่าไอ้กระเป๋าหรือสินค้าที่เราโพสต์ขายนั้นเนี่ยผิดกฎระเบียบของทาง Facebook เขาหรือเปล่านะคะมันก็จะมีกฎระเบียบที่จะต้องศึกษาพอสมควรนะแต่ว่าถ้าไม่ได้มีอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าสินค้าเราเนี่ยเริ่มเริ่ม เริ่มจำหน่ายได้แล้วนะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะที่จะโพสต์สินค้าในการขายเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอให้ทาง Facebook เขาตรวจ พิจารณากันต่อไป ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะคะนะเดี๋ยวถ้าเรากลับเข้ามาอีกทีหนึ่งก็อาจจะเห็นว่าสินค้าเราโพสต์ขายแล้วงั้นขั้นตอนของการโพสต์ขายก็มีเพียงเท่านี้แหละ นะแล้วก็ถ้ามีคนติดต่อมาเพื่อที่จะซื้อของชิ้นนี้เขาก็จะ มี inbox เข้ามาหาเราคำว่า inbox ก็คือส่งเป็น message เข้ามา แล้วก็มาคุยกับเรา เราก็ไปตกลงกับเขาว่าจะส่งสินค้ายังไงนะคะไปนัดรับกันที่ไหนหรือว่าจะส่งไปให้เขาที่สถานที่ใดอันนี้ก็ไปตกลงกันเอาเอง จะจ่ายเงินชำระเงินกันแบบไหนก็ไปตกลงกับลูกค้าได้เองเลยนะก็มีด้วยประการฉะนี้ในเรื่องของการโพสต์ขายสินค้าใน Facebook Marketplace คราวนี้ลองมาดูกันว่าถ้าสมมุติว่าข้อมูลของสินค้าที่เราโพสต์ขายไปนั้นเกิดมีข้อผิดพลาดนะอาจจะเป็นคำสะกดผิด นะหรืออาจจะให้ข้อมูลผิดพลาดไปบางอย่างแล้วอยากจะแก้ไขหรืออาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะพิมพ์เพิ่มลงไปเพื่อทำให้สินค้านี้ขายได้รวดเร็วกว่าเดิมนะซึ่งข้อมูลยิ่งมีมากเนี่ยก็อาจจะทำให้ลูกค้าหาสินค้าเราเจอได้ง่ายขึ้นนั้นวิธีการแก้ไขข้อมูลสามารถทำได้แบบนี้ค่ะเราเปิด Facebook แอป Facebook ขึ้นมาจากนั้นก็ไปแตะที่ขีดสามขีดก็จะมาเจอหน้านี้แล้วเราก็แตะที่คำสั่ง Marketplace เพื่อเข้าสู่หน้าแรกของ Marketplace ใน Facebook นะ แล้วข้อมูลของเราทั้งหมดที่เราได้ทำการโพสต์ไปแล้วจะอยู่ที่สัญลักษณ์รูปคน ด้านบนตรงนี้นะเราก็แตะเข้าไปเพื่อที่จะดู ข้อมูลของเรานะฮะเนี่ยเป็นโปรไฟล์ของเราทั้งหมดเลยก็จะสังเกตว่าในหัวข้อของการขายเนี่ยมีรายการสินค้าของเราอยู่ทั้งหมดสองรายการที่จะโพสต์ไปสองรายการนั้นเราลองแตะดูว่ารายการที่เพิ่งโพสต์ไปนั้นเนี่ยเริ่มดำเนินการขายแล้วนี่เห็นไหมเขาบอกกำลังใช้งานอยู่นะงั้นถ้าเราอยากจะแก้ไขข้อมูลของสินค้าอันใดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีจุดสามจุดอยู่ทางด้านขวาของสินค้านั้นเราก็จะแตะที่จุดสามจุดนี้แล้วเขาก็จะมีเมนูคำสั่งเนี่ยเปิดขึ้นมาให้ว่าเราต้องการจะทำอะไรกับสินค้านี้ครูเย็บอยากจะแก้ไขรายการนี้ครูเย็บก็แตะเข้าแตะเข้าไปที่คำสั่งแก้ไขรายการจากนั้นก็เลื่อนลงไปดูว่าสิ่งที่พิมพ์ผิดเนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือเป้ทำจากคำว่าตากเนี่ยควรจะเป็นคำว่าจากนะแต่ว่าครูจะพิมพ์ผิดดังนั้นสิ่งที่เราต้องแก้ไขก็คือแตะเข้าไปหลังคำว่าตากแบบนี้แล้วก็ลบทิ้ง ลบคำที่ผิดทิ้งแล้วก็เติมคำที่ถูกลงไปจากนั้นเนี่ยก็อยากจะเพิ่มเติมบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการจัดส่งสินค้าครูจะเพิ่มไปว่า คิดค่าจัด ส่ง ตาม ระยะ ทางนะอันนี้คือการเพิ่มเติมเข้าไปส่วนอื่นถ้าอยากทำเพิ่มเติมหรือแก้ไขก็สามารถทำได้ในที่นี้นะคะเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยก็ทำการบันทึก คำสั่งบันทึกจะอยู่ด้านบนนะก็กดบันทึกไป งั้นข้อมูลที่เราแก้ไขก็จะถูกบันทึกลงไปเรียบร้อยนะอันนี้ก็เริ่มที่จะทำการขายได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนั่นนี่คือวิธีการแก้ไข ข้อมูลของสินค้าที่เรา ได้ลงโฆษณาขายไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูกันในเรื่องของการลบสินค้าที่เคยโพสต์ขายไว้แล้วนะทิ้งไปในกรณีที่อาจจะขายได้แล้ว หรือว่า เปลี่ยนใจไม่ขายแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือเปิดแอป Facebook เข้ามาแล้วก็ไปที่ขีดสามขีดด้านล่างนี้จากนั้นก็ไปแตะที่คำสั่ง Marketplace เพื่อเข้าไป นะใน Facebook Marketplace จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ Profile หรือว่าไปที่ข้อมูลของเราที่มีอยู่ใน Marketplace ทั้งหมดนะจากนั้นก็มาในส่วนของการขายแล้วก็แตะเข้าไปในรายการสินค้าของคุณนะคะ แล้วก็ลงมาดูว่าถ้าเกิดอยากจะลบ สินค้าใด ทิ้งไปนะคะก็สามารถที่จะทำการลบทิ้งได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าครูเย็บอยากจะลบ สินค้าที่ชื่อว่าตุ๊กตาเซรามิกนะครูก็จะไปแตะที่จุดสามจุดตรงนี้ จากนั้นเนี่ยด้านล่างก็จะมีคำสั่งปรากฏขึ้นให้ทั้งหมดสามคำสั่งด้วยกันก็คือจะดูรายการสินค้าจะลบรายการสินค้าหรือจะแชร์รายการสินค้าในกรณีนี้ก็อยากจะลบรายการสินค้านี้ทิ้งครูก็จะแตะที่คำว่าลบรายการสินค้า เขาก็ถามว่าต้องการลบรายการสินค้านี้ใช่ไหมคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบเราก็บอกลบเราต้องการลบจริงๆเราก็แตะที่คำว่าลบ นะคะ คราวนี้เขาก็มีคำถามถามไปอีกว่ารายการสินค้าของคุณถูกลบแล้วคุณขายสินค้านี้ไปแล้วใช่ไหมนะแล้วก็มีตัวเลือกให้ทั้งหมดสี่ตัวเลือกนะว่าใช่ขายไปแล้วบน Facebook ใช่ขายได้แล้วจากที่อื่นไม่ยังขายไม่ได้หรือฉันไม่ต้องการตอบ อันนี้ก็จะบอกไปว่าไม่อะยังขายไม่ได้นะจากนั้นก็ แตะที่คำว่าส่ง คราวนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าถ้าลูกค้าเกิดมีลูกค้าสนใจ นะแล้วก็ส่ง ข้อความมาหาเราเนี่ยเราจะดูได้จากตรงไหน ทีนี้เปิด Facebook เราขึ้นมานะคะเปิดเข้ามาใน Facebook จะเห็นว่าด้านบนเนี่ย จะมีเป็นสัญลักษณ์ของ Messenger อยู่นะแล้วก็จะเห็นว่ามีหนึ่งข้อความ เราก็ลองแตะเข้าไปดูนะทีนี้สังเกตเห็นว่าตรงนี้มันก็จะมีเป็นแบบรูปกระเป๋าเป้ ที่เราโฆษณาขายนะเราก็แตะดูเขาก็บอกว่าสวัสดีค่ะสนใจเป้ผ้าขาวม้าค่ะไม่ทราบว่ามีสีอื่นไหมคะเห็นไหม นั้นถ้าเราบอกว่าเรามีสีอื่นเราก็สามารถตอบเข้าไปได้พร้อมกับส่งรูปภาพ ของกระเป๋าอีกสีหนึ่งไปให้เขาดูได้เนาะวิธีการตอบเนี่ยก็ดูด้านล่างตรงนี้ที่มีช่องที่จะให้เขียนข้อความอยู่นะเราก็แตะเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็เขียนไปบอก มีสี อื่น ด้วยค่ะ จะ ส่ง ภาพ นี่เราก็ส่งข้อความไป ส่วนรูปภาพถ้าเราอยากจะส่งรูปภาพแนบไปให้กับลูกค้าดูด้วยเนี่ยเราก็เตรียมรูปภาพเอาไว้ในเครื่องจากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์สำหรับการส่งภาพนะเราก็แตะที่ตรงนี้หนึ่งครั้งจากนั้นเราก็เลือกหาภาพของเราที่ ที่เตรียมไว้นะก็ไปดูว่ามี สินค้า อันเนี้ยอยู่สีอื่นอีกไหมนะงั้นเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะอย่างนี้มีอีกสีหนึ่งครูก็แตะนะแตะไปแล้วก็บอกว่าส่ง เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะสามารถเห็นสินค้าอีกชิ้นหนึ่งในอีกสีหนึ่งได้นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนี้เราก็เป็นการตกลงแล้วก็ปิดการขายกันด้วยแอปพลิเคชัน Messenger หรือที่เรารู้จักกันว่า Inbox Inbox นะอันนี้ก็ไม่มีใครเห็นนอกจากตัวเราเองผู้เป็นผู้ขายกับลูกค้าสองคนเท่านั้น อันนี้ก็เป็นการตกลงกันระหว่าง ผู้ซื้อผู้ขายนะแบบนี้เป็นต้น จากนั้นก็จะคุยอะไรกับลูกค้าคนนี้ก็ว่ากันไป นี่ก็คือวิธีการสื่อสารโดยตรงกับลูกค้าผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Messenger